เหตุผลดีๆที่คุณควรสั่งอาหารกับ Robinhood เพราะคุณจะพบกับร้านเล็กแต่อร่อยล้ำ ที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้บ้านคุณ และไม่อยู่บนแพลตฟอร์มไหน เจอร้านเล็กแต่ใจดี มอบส่วนลดทั้งปีทุกเมนู รับส่วนลดค่าส่งโดนใจตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะนอกช่วงเวลาขายดี ได้ทานอาหารราคาเท่าหน้าร้าน ปริมาณอาหารไม่ลด เพราะร้านไม่ต้องเสียค่า จี พี ทุกออเดอร์ของคุณจะช่วยสร้างความสุขให้กับคนตัวเล็กอีกมากมาย
Robinhood แอปเล็กๆ แต่ตั้งใจทำ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะคะ Robinhood พร้อมแล้วค่ะ